ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับ เราจะ พาไปดูนะครับว่ารถยนต์ของเรานะวิ่งประมาณ 80-90 ถึง 100นี่นะครับพวงมาลัยมันสั่นนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า ยางเรามีสภาพยางบวมไหมนะครับ ถ้ายางเราดีไม่บวมนะครับ เราก็มาดูที่ตะกั่วนะครับ ตะกั่ว บริเวณที่ถ่วงล้อ บางทีนะครับรถเราวิ่งไปนะครับ ตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่ มันติดอยู่นะครับ ด้านนอกนะครับ หรือด้านในตัวนี้นะครับ มันไม่ balance กันนะครับ กับวงล้อนะครับ จะทำให้ รถเรานะครับ วิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็ส่ายนะครับ วิ่งแล้วก็ส่าย บางทีความเร็ว 80-90 นี่ก็รู้สึกแล้วนะครับ เราก็จะดูค่านะครับว่าตะกั่วด้านในนะครับ มัน ห่างหรือว่า เท่าไหร่กี่กรัมกี่กรัมนะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไป ก็ต้องเอาตะกั่วเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นถ่วงใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ครับทีนี้เราก็รู้นะครับว่า ตะกั่วเราควรที่จะใส่ด้านไหนเข้าไปนะครับ มันก็จะเหลืออีกประมาณสัก5นะครับ ด้านซ้ายด้านนอกโอเคแล้วนะครับ เหลือ ด้านใน5นะครับ โอเคแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับ ต้องถ่วงทั้งหมด2ล้อนะครับ หลังจากที่เราถ่วงล้อไปแล้วนะครับ เราก็เอานำรถนะครับ ไปวิ่งทดสอบดูนะครับ ใช้ความเร็ว เดิมๆของมันนะครับ ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พวงมาลัยก็จะตรงนะครับ ไม่สั่นนะครับ คือไม่สั่นไม่สะบัดนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิดจากสาเหตุที่ตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่เขาถ่วงล้อไปนะครับ เมื่อโดนน้ำโดนอะไรไปต่างๆเนี่ย มันก็จะหลุดออกไป พอหลุดออกไปปุ๊บนี่ ล้อนะฮะล้อที่วิ่งนะด้วยความเร็วมันก็จะไม่สมดุลกัน มันก็จะไม่ balance กันนะครับทำให้ พวงมาลัยเรานี่รู้สึกจะแกว่ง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 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีอยู่สาเหตุหลักๆ ก็คือจะต้องนำรถไปถ่วงล้อ แต่เราต้องดูด้วยนะครับว่ายางเราบวมไหมสภาพยางเราดีไหมนะครับ มันก็มีสาเหตุไม่เยอะนะครับ เราเช็คได้ด้วยตัวเราเองนะครับ กรณีที่วิ่งวิ่งไปพวงมาลัยสั่นประมาณ 80 90 100 อย่างนี้นะครับ คลิปดีมีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ